สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Porly Review อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวมินิซีรีส์จากทางญี่ปุ่นนะคะ เรื่องราวจะสุขเศร้าเคล้าน้ำตาขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้กันเลยค่ะ Secret Unrequited Love หัวใจนี้เพื่อเธอ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นมินิซีรีส์ที่มีแค่ เจ็ด ตอนเท่านั้นค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องเนี่ยสร้างมาจากการ์ตูนมังงะที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยด้วย โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของสัญญารักนะคะ ที่เราบอกว่าจะแต่งงานกันตอนโต ระหว่างทากุมะและก็มายุนั่นเองนะคะ ที่ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนเล่นด้วยกันมาตั้งแต่วัยเด็กค่ะ โดยที่ทั้งสองคนนะคะ ก็มีความรักอย่างจริงจังและจริงใจมอบให้กันจริงๆ แต่แล้วจู่ๆนะคะ เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยม.ปลายเนี่ยท่าทีของทากุมะที่มีต่อมายุก็มาเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆต้องตามไปดูนะคะ เป็นท่าทีของการหลบหน้าและหนีนะคะ ทั้งการย้ายไปเรียนในโรงเรียนที่ไกลจากบ้านนะคะ แถมสอบเข้ายากอีก เพราะว่าทากุมะรู้ว่ามายุอะเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ เลยก็ก็เลยพยายามที่จะไปสอบเข้าโรงเรียนเนี่ยที่แบบว่าสอบเข้ายากๆมายุอะจะได้ตามไปเรียนต่อม.ปลายโรงเรียนเดียวกันไม่ได้นั่นเองค่ะ แต่เปล่าเลยค่ะทุกคนด้วยพลังแห่งคำมั่นสัญญาและพลังแห่งรักของมายุนะคะ ก็ทำให้มายุเนี่ยสามารถสอบเข้าโรงเรียนเดียวกันกับที่ทากุมะย้ายไปเรียนอยู่ได้นั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเฮ้ยทาคุมะอะทำไมจะต้องหลบหน้าแบบพยายามที่จะหนีมายุเขามีความลับอะไรกันแน่นะ แอบกระซิบนิดนึงแล้วกันค่ะ ก็คือทาคุมะและมายุเนี่ยเจอกันที่โรงพยาบาล เพราะทาคุมะค่ะป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่คุณพ่อผู้ซึ่งเป็นหมอของมายุเนี่ยทำงานอยู่ด้วยนะคะ จึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้เจอกันแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนเล่นกันระหว่างที่ทาคุมะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ขณะที่ทาคุมะและมายุเล่นซ่อนหากันอยู่ในโรงพยาบาล ทาคุมะบังเอิญไปได้ยินคุณหมอพูดนะคะ ว่าตัวทาคุมะเนี่ยอาจจะอยู่ได้ถึงแค่อายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ จึงทำให้พอเข้าใกล้ช่วงม.ปลายเนี่ยก็ยิ่งอายุใกล้เข้า ยี่สิบ ปีเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะทำให้ทาคุมะเนี่ยพยายามที่จะตีตัวออกห่างจากมายุนั่นเอง ก็เพราะด้วยความที่แบบว่า รักนะ รักมาก รักมาตลอดนั่นแหละ แต่ด้วยความกลัวมายุเสียใจนั่นเองนะคะ ก็คือเศร้ามาก เพื่อนๆต้องตามไปดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามายุจะรู้ไหมว่าที่ทาคุมะตีตัวออกห่างอ่ะ เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของมายุนั่นแหละ แต่ว่าตัวทาคุมะก็ยังรักมายุมากจริงๆนะ รักมาตลอดและจะรักตลอดไปด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เมื่อโคะค่ะรุ่นพี่สุดหล่อสุดโด่งดังประจำโรงเรียนเนี่ยเกิดตกหลุมรักมายุหรือว่าเจ้าหญิงของโคะเข้าอย่างจังนะคะทำให้รุ่นพี่โคะเนี่ยเดินหน้าจีบดูแลมายุอ่ะอย่างเต็มที่อย่างดีมาก ในขณะที่ทาคุมะนะคะก็เหมือนจะแบบพยายามตีตัวออกห่างจากมายุอย่างแบบเต็มที่แล้วเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะยังรักมากนะคะแต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆนานานะคะทำให้ทาคุมะเนี่ยพยายามที่จะหลีกหนีแล้วก็ตัดใจอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวมายุเองอ่ะก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบไม่อยากจะยุ่งกับเราแล้วเขาตีตัวออกห่างเราก็คงจะต้องถอยออกมาแล้วเหมือนกันนะคะก็ต้องมาตามดูค่ะว่าความรักของสองคนนี้เมื่อมีรุ่นพี่โคะสุดโด่งดังเข้ามา ร่วมอยู่ในตรงกลางความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแล้วเนี่ยจะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อตามไปดูด้วยนะคะ และแล้วนะคะเรื่องราวการถอยห่างของทาคุมะก็เหมือนจะยิ่งสมบูรณ์แบบมากขึ้นเมื่อทาคุมะได้บังเอิญเจอกับทารุนะคะเพื่อนในวัยเด็กที่เคยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันด้วยโรคเดียวกันเลยนั่นก็คือโรคหัวใจนะคะแล้วบังเอิญว่าทารุเนี่ย ดันยึดมั่นในคำสัญญารักที่ทาคุมะเคยบอกว่าจะแต่งงานด้วยกันตอนโตก็คือทาคุมะไปสัญญากับทารุด้วยแบบวัยเด็กไงก็อาจจะแบบว่าเออสัญญากันไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะซึ่งทารุเนี่ยยึดมั่นในคำสัญญานี้มากๆเลยค่ะเหมือนที่มายุอ่ะยึดมั่นในตัวทาคุมะเลยซึ่งก็ทำให้เรื่องราวนี้ลำบากใจและและบังเอิญว่ามายุอ่ะดันไปได้ยินไงว่าทารุกับทาคุมะก็เคยสัญญารักนี้เหมือนกันเรื่องราวจะจบลงอย่างไรในเมื่อทาคุมะก็พยายามจะตีตัวออกห่างจากมายุแล้วด้วยและนั้นมีทารุเข้ามาอีก เพื่อนๆก็ต้องตามไปดูเรื่องราวของความรักของทาคุมะและมายุต่อด้วยนะคะ แต่ใดๆก็คือตัวมายุค่ะต้องฝ่าฟันทั้งหัวใจของทาคุมะที่เหมือนจะเริ่มถอดใจจากตัวเองแล้วแล้วยังเจอทารุเข้ามาเสริมอีกแล้วยังมีคุณแม่ของทาคุมะอีกนะคะที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้ามายุสักเท่าไหร่เพราะว่าทาคุมะอยู่กับมายุทีไรเนี่ยมีเรื่องมีราวให้เสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตตลอดคุณแม่ของทาคุมะเขาก็เลยไม่ค่อยชอบมายุเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆก็ต้องตามไปดูต่อนะคะว่าเรื่องราว ความรักของทั้งสองคนเนี่ยจะจบลงอย่างไร อีกอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นั่นก็คือตัวชงนะคะหรือว่าแก๊งเพื่อนๆของทาคุมะและมายุนั่นเองค่ะที่ทั้งแก๊งเนี่ยรู้เรื่องราวของทาคุมะและมายุเป็นอย่างดีก็แบบว่าคอยช่วยคอย support พยายามทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยนะคะกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมเพื่อนๆก็ต้องตามไปดูค่ะว่าแก๊งเพื่อนน่ะจะใช้กลยุทธ์วิธีใดบ้างเพื่อให้ทาคุมะและมายุกลับมาเข้าใจกันหรือว่าถึงถึงแม้ว่าจะมีแก๊งเพื่อนเนี่ยความรู้สึกของทั้งคู่ก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วเพื่อนๆก็ต้องตามไปดูต่อในเรื่องนะคะเรื่องราวรักครั้งนี้จะมีอะไรพลิกล็อกไหมนะหรือว่าเราต้องเตรียมทิชชู่หรือเปล่าเพื่อนๆก็ต้องตามไปดูต่อในเรื่องนะคะแต่ว่าใดๆก็คือขอแอบกระซิบนิดนึงก็คือซีรีส์เรื่องนี้ภาพสวยนะคะ แสงสวยแล้วแบบความรักมันมีความโรแมนติกปนเศร้าปนน่ารักใสๆวัยมัธยมคือลงตัวมากดูแล้วก็แบบ อยากชวนเพื่อนๆมาดูอ่ะแล้วก็คือความ แบบการ support กันของครอบครัวแล้วก็ตัวเพื่อนในเรื่องเนี่ยคือดีมากเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวและเพื่อนอยากให้ทุกคนได้ไปดูซีรีส์เรื่องนี้จริงๆค่ะสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักระหว่างทาคุมะและมายุจะจบลงอย่างไรทาคุมะจะสามารถรักษาตัวจากโรคหัวใจให้หายขาดได้ไหมหรือว่าเรื่องราวจะพลิกแพลงเป็นยังไงเพราะว่ามีรุ่นพี่โคะและทารุเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักครั้งนี้ด้วยเพื่อนๆก็ต้องตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อได้ในหัวใจนี้เพื่อเธอ Secret Unrequited Love อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอไปเอาใจช่วยทาคุมะก่อนนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย